สวัสดีค่ะ มาพบกับมี่อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ อี พี สาม ครั้งนี้เราจะนวดขาหน้านะคะ แล้วก็เส้นขาหน้าให้ดูว่ามีเส้นไหนบ้างนะคะ แล้วก็จะนวดให้ดูว่าเออตรงส่วนไหนลูกค้าจะเจ็บ ตรงส่วนไหนลูกลูกค้าจะเมื่อยน่องขานะคะอ่าเริ่มเลยเดี๋ยวมี่นวดให้ดูนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ยังนวดรีดเส้นหรือว่ายังนวดเส้นไม่ค่อยเก่งหรือไม่รู้เลยเนี้ยก็มาดูวิดีโอมี่ได้นะคะ อันนี้เอเวอร์ลาดก่อนนะคะ สามรอบ มาถึงเท้าเลยนะ มาถึงเท้าเลย นี่เอเวอร์ลาดไปสามรอบ เสร็จแล้วนวดอย่างนี้ นี่ได้เส้นนี้ได้เส้นขา เส้นนี้ ไปถึงข้างบน ลูกค้าที่ชอบนวดแบบว่าหนักๆเนี่ย ไม่ต้องและก็ไม่ชอบนวดไทยเนี่ยก็เหมาะกับนวดรีดเส้นมากเลย ซึ่งเราก็ควรทำเป็น แล้วพอเราโกยมาต้องโกยอย่างนี้นะคะ เพราะว่าจะได้เส้นเอ็นร้อยไว้ข้างหลังด้วย นี่ นี่ แล้วก็ไปด้านนี้ นี่รอบที่สองเราจะทำสามรอบนะคะ คนหนึ่งขา นี่ แล้วก็ไปอีก จะโดนเส้นข้างข้างตรงนี้ มันจะมีเส้นข้างตรงนี้หนึ่ง เส้นนี้สอง เส้นนี้สามนะคะ ได้หมดเลย อืม อืม เสร็จแล้วเสร็จท่ารถไฟ ท่ารถไฟ สอง ขึ้นสอง ลง ลงนี้ไม่ได้ลงเบาๆนะคะ ขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นเบาๆนะคะ ขึ้นแบบจับเส้น ดูให้สังเกตดีๆ นิ้วมีจะจับเส้น สาม นะคะ เสร็จแล้วท่านี้ โกย ด้านข้าง แล้วก็ปัดไป จนถึงปลายเท้านะคะ โกยมาใหม่ ด้านข้าง เสร็จแล้วจะจบด้วยท่ารีดเส้นเท้า รีดอย่างนี้นะคะ กดตัวลงมาอย่างนี้ เพื่อได้ตรงกลางเท้าตรงเส้นกระเพาะของเขา นี่นะคะ อืม รีดเส้นเท้า ประมาณนี้ โอเค จะหมดขาแรกเราก็พับผ้าให้ลูกค้า แล้วก็ซับน้ำมัน ต่อไปให้เราทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นท่าเหมือนเดิมเลย แล้วก็พับขึ้นมาแค่บางส่วน นวดสปาพับขึ้นมาแค่บางส่วนนะคะ ลูกค้าก็จะไม่รู้สึกอายหรืออะไร พอเราก็พับขึ้นมาบางส่วน เดี๋ยวหลาดค่ะ หนึ่ง สอง สาม ยืดเส้น ดึงขาขึ้นมา ยืดเส้นที่สอง ยืดเส้นที่สาม ต่อไปท่ารถไฟ เราทำต่อเนื่องเลยไม่มีหยุดนะคะ หยุดแล้วลูกค้าจะไม่สบายนะคะ จะรู้สึกว่า เอ๊ะ เรามาหยุดทำไม เราต้องห้ามหยุด เราต้องทำต่อไป มือจะอยู่กับลูกค้าตลอด นะ ในร้านมีนะ คือมืออยู่ลูกค้าได้ตลอด ลูกค้าจะรู้ว่านี่เป็นศาสตร์การนวดของ Wellness Spa นะคะ ตัวนี้ รถไฟสอง สาม โกย โกยนี่โกยได้เต็มที่เลยนะคะ จะช่วยทำให้ขาเขาเรียวด้วย สอง สาม จบที่การรีดเส้นเท้า กดไปเลยค่ะ เนี่ยกดลงไปเลย จับเท้าแล้วกด กดลงไปเลยต่อไปก็จะเป็นการนวดแขนนะคะ เราก็มาถึงแล้วก็เอวหลาดแขนก่อน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ยกขึ้นมาเพื่อนวดรีดเส้น จับด้านนี้แล้วกดตรงนี้นะคะ เป็นตรงที่ลูกค้าเมื่อยที่สุด จับด้านนี้แล้วกด นวด ดัดนิ้ว ดัดนิ้ว ต่อไปก็แขนอีกข้างหนึ่งจบแล้ว เอเวอร์ลาดก่อน หนึ่ง สอง สาม ยกแขนขึ้นมา นวดเส้น รีดเส้น รีดขวางเส้นไปเลย รีด ด้านนี้ เส้นด้านนี้ เส้นด้านนี้ มือนะคะพลิก กด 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 จริงๆใครดูคลิปมี่นี่สามารถเอาไปใช้ใช้ทำงานได้เลยนะ แต่จริงๆแล้วถ้ามาเรียนนะจะได้อะไรที่เยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าคอร์สในการสอนนะมีทั้งนวดรีดเส้นทำหน้า ยี่สิบสี่ ท่า แล้วก็ขัดผิวด้วยเจลขี้ไคลขัดผิวแล้วก็ขัดผิวด้วยน้ำนมอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งคุ้มมาก คุณสามารถแบบว่าสมมติทำเป็นแค่นวดไทยอย่างเงี้ยแล้วได้ไปรษณียบัตรมาอย่างงี้นะคะ แต่ยังทำสปาไม่เป็นเลย ก็สามารถมาเรียนเสริมเพิ่มเติมกับมี่ได้นะคะ ซึ่งคุณสามารถไปใช้งานได้จริงแน่ เพราะเราจะสอนกันตัวต่อตัวนะคะ จนกว่าจะเป็นนะคะ ตอนนี้ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมันก็จะเหลือแค่นวดตรงส่วนหัวส่วนศีรษะให้กับลูกค้านะคะ นอกนั้นก็คือว่าหมดแล้ว แล้วก็มี่ก็จะฝากบอกว่ามันมีให้เลือกให้มี่สอนมี่มีสอนสามอย่างคือนวดตัวขัดผิว แล้วก็นวดหน้า ยี่สิบสี่ ขั้นตอนก็คือว่านวดซีกละซีกละ สิบสอง ขั้นตอนซีกละ สิบสอง ขั้นตอน ซึ่งจะละเอียดมากและเป็นการนวดยกกระชับหน้า และหน้าคุณก็จะเล็กจะเรียวขึ้น ซึ่งคอร์สเราถูกมาก เดี๋ยวมี่จะขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ข้างล่างนะคะ ขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ตลอดเลย สามารถที่จะยิงบาร์โค้ดแล้วก็ทักมี่มาได้นะคะสำหรับคนที่นวดไทยเป็นอย่างเดียวเลย นวดสปาอะไรไม่เป็นเลยอะแต่มีบัตรแล้วมีไป certificate แล้ว แต่คุณยังทำสปาไม่เป็น ยังไม่แต่อย่าทำงานนี้ไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยมันคุ้มนะคะ ยังไงก็ลองติดต่อมี่มายังไงก็สอนตัวต่อตัวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ